สวัสดีค่ะครูเจนนะคะจาก English Corner ฉะเชิงเทรานะคะ by คุณครูพี่เจนเนาะ วันนี้เอ่อมารับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นนะคะ เป็นปีที่ สาม แล้วที่มาที่โรงเรียนนี้เอ่อที่มานี่ที่นี่นะคะ เอ่อความรู้สึกที่มารับเหรอคะก็ตื่นเต้นค่ะดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะคะที่ทางครุสภานะคะมีการจัดเอ่อรางวัลแบบนี้ให้กับโรงเรียนเอกชนนอกระบบนะคะ แผนการสอนในอนาคตนะคะที่อยากจะนำไปปรับปรุงก็คืออยากจะพาเด็กๆนะคะไปต่างประเทศให้ได้มากขึ้นนะคะ อยากจะพัฒนาหลักสูตรให้ดีกว่าเดิมนะคะ เด็กๆจะได้มีเอ่อความ เอ่อความรู้นำไปต่อยอดในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแอร์กฤตวันนวลนิรันดร์นะคะ จากโรงเรียนเสริมสวยคุณปุ๊กชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นนะคะ ถามว่าเอ่อมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาหลักสูตร ให้ เป็นอย่างไรในอนาคตใช่ไหมคะ อ่าก็คืออันนี้จะบอกไว้ก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ คือเป็นปีแรกที่ได้รางวัลครูดีเด่น และปีนี้ได้เป็นผู้บริหารนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่จะสามารถพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนได้นะคะก็คืออ่าเราจะต้องหาจุดบอดหรือว่าข้อผิดพลาดนะคะต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะและแก้ปัญหาให้ได้นะคะหลักสูตรต่างๆเราจะเน้นในเรื่องของการอุดรูรั่วนะคะอะไรที่นักเรียนอ่อนหรือว่าไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็จะหาเทคนิคหรือว่าวิธีการในเรื่องของการครอบคลุมในเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยที่เราจะนึกถึงความปลอดภัยและก็ความถูกต้องเป็นหลักค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสตะบงกฎเอ็มโอนะคะ มาจากโรงเรียน English Corner ค่ะ ส่วนความรู้สึกในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากในการรับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนใน เอ่อสิ่งที่ได้เรียนมาจะไปใช้ประโยชน์ยังไงนะคะ ในอนาคตเราสามารถนำภาษาอังกฤษหรือนำภาษาต่างประเทศไปใช้ในในหลาย ๆ ด้านได้ค่ะในไม่ว่าจะในด้านการเรียนหรือการทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทันทีรัตยานุนทา เรียนโรงเรียน English Corner ค่ะ ความรู้สึกวันนี้หนูตื่นเต้นและก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ในการที่จะเอาไปต่อยอด จะเอาไว้สามารถคุยกับภาษาต่างประเทศ ในการเวลาไปเที่ยวก็สามารถคุยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนาชนกมาเทพ ชื่อเล่นชื่อไอด้า เรียนอยู่ที่ English Corner ค่ะ หนูวันนี้หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากที่ได้รับรางวัลนี้ หนูจะนำความรู้ที่หนูได้เรียนมาเอาไปต่อยอดในอนาคต เช่น การสื่อสารกับคนต่างประเทศ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักของทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ